สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับมิ้นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมีรถใหม่มานำเสนอนะคะ เป็น Isuzu All New นะคะ 2.5 ตัว Z ตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเอง เป็นรถยนต์ปี 2012 นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมองหารถยนต์มือ2เกรด A นะคะ อย่าลืมนึกถึงมิ้นนึกถึงปากน้ำเกรียงไกรนะคะสำหรับเบอร์โทรในการติดต่อนะคะ 099129 ตามด้วย 2000 จ้า 099129 ตามด้วย 2000 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้มิ้นจะมารีวิวเป็นคันไหนบ้าง ไปชมกันเลยจ้า คันนี้เลยจ้าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu All New นะคะ 2.5 ตัว Z ตัวท็อปสุดนั่นเอง มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่แม็กแฟชั่นหล่อๆ ขอบ 18 เลยนะคะสำหรับคันนี้สีนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ลูกค้าจ๋าผลิตมาไม่เยอะมากนะคะ เป็นสีพิเศษออกสีเทาเทาน้ำเงินประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เงินออกรถอยู่ที่0 บาทได้เลยสำหรับโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจริงๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย ตัวปรับกระจกขึ้นลงนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้าง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Z นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ พวงมาลัย3ก้านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศคอนโซลด้านหน้านะคะ เครื่องเล่นก็ปกตินะคะ ตัวนี้สามารถบลูทูธเล่นบลูทูธได้นะคะ เล่นบลูทูธได้แล้วก็ เสียบสาย USB ได้นะคะ เสียบสาย AUX ได้นะคะ ฟังเพลงผ่านมือถือนะคะ จะประมาณนี้เลย ส่วนเบาะนะคะเขาตกแต่งด้วยเบาะผ้าสีครีมนะคะ ลูกค้าจ๋า ตกแต่งด้วยเบาะผ้าสีครีมนะคะ ตัวนี้จะ smart cab เปิด cab ได้นะคะ ขึ้นลงก็สะดวกสบายเลยสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีครอบครัวใหญ่มีลูกมีผู้ใหญ่นั่งรถไปด้วยนะคะ ตัวนี้เดินทางต่างจังหวัดนะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายเลย นะคะ ป่าเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกัน แม็กแฟชั่นหล่อๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแถมให้แม็กแฟชั่นหล่อๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของมิ้นนะคะออกรถภายในเดือนนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยลูกค้าจ๋าออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 เท่านั้นเองนะคะมินให้โปรโมชั่นนะคะเฮียโจใจดีนะคะผ่อน 4,000 จนถึงกลางปีหน้าเลยนะคะลูกค้าจ๋าขับฟรี 45 วันนะคะผ่อน 4,000 ถึงกลางปีหน้าเลยปี 64 เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะลูกค้าจ๋า 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะมินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า